พามาร้านอีกาถนนทรงวาดหลายคนคงรู้จักร้านอีกาดีอยู่แล้วร้านอาหารไทยในเครือ
เชื่อว่า เป็น
It Happen ที่มีทั้งร้านอาหารอิตาเลียน casual อย่าง A Fork Princess Kitchen คาเฟ่เค้ก
เช่น
Pink Rabbit Bob แปลกใจเลยว่าสไตล์การแต่งร้านเท่ๆมาจากเจ้าของร้านพี่แจะสิริวัลธรณนิธิแฟชั่นดีไซเนอร์และ
ไม่ แบบนี้ กุล
restaurateur ที่ความเหนื่อยไม่เคยอยู่ในพจนานุกรมแล้วตั้งแต่เคยเรียนผิดร้านแล้วกำไรมหาศาลจนขาดทุนบานตะไทใหม่เป็นเครือร้านอาหารและไลฟ์สไตล์
คน ลมตั้ง เปิดคณะ เกิด ที่สนุกสนาน
สร้างแรงกระเพื่อมต่อวงการเริ่มจากร้านแรกเล็กๆ
เสมอ
ที่สยามมีเพียง2จนประสบความสำเร็จอย่างปัจจุบันสนานเลยขออภัยค่ะดีชอบร้านนี้ก็เลยศึกษาประวัติของพี่เขาสักนิดอยากเล่าให้ทุกคนฟังสไตล์การแต่งร้านของที่นี่จะเป็นแนววินเทจปนโมเดิร์นหรือคลาสสิกผสมความทันสมัย
โต๊ะ เกริ่น พอ เล็ก
ซึ่งเข้ากับบรรยากาศโดยรวมของถนนทรงวาดที่ผสมผสานความเก่าแก่ของอาคารสถาปัตยกรรม ดั้งเดิม กลิ่นอายความ hip และทันสมัยของร้านค้าและคาเฟ่ในย่านนี้จ้ะ ได้เวลาชิมขนมที่ทุกคนอยากรู้แล้วมาลอง
สั่ง
3 เมนู ขนมถ้วย Queensberry ลอนตาลบอกเลยว่าใครมาร้านนี้แล้วไม่กินลอนตาลเหมือนมาไม่ถึงอ่ะ
ต้อง
ดีจริงเมนูนี้ เนื้อเค้กนุ่มไม่แข็งมีความฉ่ำและตัวลอนตาลเนี่ยขอบอกเลยว่านุ่มมาก ไม่หวานมากกำลังและที่ว้าวแบบคาดไม่ถึงคือขนมถ้วยตอบรับรสสุดๆไปลองเองแล้วจะเข้าใจ
อร่อย เปิด ต้อง
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ The Cloud